กลับมาติดตามห้องข่าว NBT กันต่อนะครับ ปัญหาภัยแล้งซึ่งทวีความรุนแรงและส่งผลกระทบต่อประชาชนใน ยี่สิบหก จังหวัด รวมแล้วกว่า หกพัน หมู่บ้านทั่วประเทศครับทำให้ภาครัฐนั้นต้องเร่งดำเนินมาตรการแก้ปัญหาโดยหนึ่งในหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งด้วยการขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนที่ขาดแคลนน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภค ไปติดตามรายงานครับได้จากคุณพัสสิตาพงโกศล
ปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากปริมาณน้ำฝนไม่เพียงพอ ซึ่งนับว่าปีนี้น้อยกว่าทุกๆปีถึงร้อยละห้าถึงสิบ รวมถึงการกระจายของน้ำฝนที่ไม่ทั่วถึง ทำให้ความสามารถในการอุ้มน้ำของดินต่ำในแต่ละพื้นที่ไม่เท่าเทียมกัน ส่งผลกระทบโดยตรงในหลายๆพื้นที่ ทั้งด้านการเกษตร แหล่งกักเก็บน้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติ และสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชน ทั้งการอุปโภคและบริโภค ทำให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลต้องเร่งขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลช่วยเหลือประชาชนในช่วงฤดูแล้ง ในพื้นที่ประสบภัย ยี่สิบหก จังหวัด หนึ่งร้อยสิบห้า อำเภอ หกร้อยแปดสิบเอ็ด ตำบล หกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด หมู่บ้านก่อน เพื่อเพิ่มให้ปริมาณน้ำต้นทุนได้ถึงวันละ หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อพื้นที่เบื้องต้นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ดำเนินการตามนโยบายของภาครัฐบาลตามโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเร่งขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่ง หรือคิดเป็นจำนวนบ่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก บ่อ ในพื้นที่ประสบภัยทั้งหมด ยี่สิบหก จังหวัด เช่นจังหวัดพิษณุโลก เชียงใหม่ ชัยภูมิ ขอนแก่น ชัยนาท มหาสารคาม นครราชสีมา และจังหวัดตรัง
มีการประกาศพื้นที่ ภัยแล้งไปแล้ว ยี่สิบหก จังหวัดนะครับณวันนี้ ซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทยนะครับถือว่าสถานการณ์ภัยแล้งปีนี้ก็อยู่ในลักษณะที่ มีความรุนแรงพอสมควรนะครับพื้นที่เป้าหมายหลักก่อนก็คือ สามสิบเอ็ด จังหวัด ซึ่งมีเป้าหมายอยู่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง นี่ถือเป็นวาระเร่งด่วนที่รัฐบาลได้วิเคราะห์แล้วว่ามันเป็นพื้นที่เสี่ยง เสี่ยงภัยแล้งจริงๆถ้าเราทำตรงนี้แล้วเสร็จเราก็จะทำในพื้นที่อื่นๆที่เป็นโครงการปกติของกรมที่มีอยู่ทั่วทั้งประเทศอีก สองพันสองร้อยหกสิบแปด แห่ง นะครับรวมแล้วเนี่ยฮะ สองพันสองร้อยหกสิบแปด แห่งก็จะจะสามารถช่วยประชาชนได้ในจำนวนที่มากพอสมควร
การขุดเจาะน้ำบาดาลก็คือการที่นำน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ที่สะสมอยู่ใต้ดินหรือสะสมอยู่ภายในรอยแตกรอยแยกของชั้นหินระหว่างเม็ดกรวดเม็ดทรายใต้ผิวดินขึ้นมาจากผิวดินต้องไม่น้อยกว่า สิบ เมตรซึ่งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีโครงการตามนโยบายของรัฐบาลให้ช่วยเหลือประชาชนจากการแก้ไขปัญหาภัยแล้งถึง สาม โครงการ สอง ระยะคือโครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค สามร้อยสาม แห่ง หกหมื่นหนึ่งพัน โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ สามร้อยยี่สิบสาม แห่ง โครงการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อเกษตรกรในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งจำนวน หกร้อยเก้าสิบสาม แห่งเพื่อสนับสนุนการประกอบอาชีพทางการเกษตร
เรามีจุดจ่ายน้ำ ที่ไปจัดทำไว้ทั่วประเทศ แปดสิบเจ็ด แห่งด้วยกัน ครับอันนี้ก็สามารถจะสนับสนุนน้ำ สะอาด ให้กับรถบรรทุกน้ำ ต่างๆได้นะครับมันจะช่วยประชาชนที่ อยู่ในพื้นที่ที่ขาดแคลนน้ำเป้าหมายเนี่ยฮะในพื้นที่ สามสิบเอ็ด จังหวัดเนี่ยได้ในระดับหนึ่งนะฮะก็คือที่เราประเมินไว้ก็ประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับประชาชนที่จะได้รับประโยชน์จากแหล่งน้ำนี้
ปัญหาภัยแล้งเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ เกิดจากการแปรปรวนของสภาพอากาศ การขาดสมดุลทางธรรมชาติ และการใช้ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปี หากมีการเตรียมรับมือกับสถานการณ์ภัยแล้ง การสกัดกั้นป้องกันสภาวะภัยแล้งอย่างเบ็ดเสร็จ อนาคตภัยแล้งคงลดความรุนแรงลงได้